สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map Blox Fruits นะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเซตคอมโบโคตรโหดโคตรตึงโคตร god ก็จะเป็นผลน้ำแข็งนะครับ แต่เป็นสายดาบกับสายปืนนะครับ ก็แล้วก็ใส่ผ้าคาดเอวของเกาะคิซึเนะนะครับ ก็จะบวก stamina หรือพลังงานนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย let's go.
เธออยากทำอะไรเชิญเธอตามสบายอ่ะในเมื่อเธออยากจะไปฉันก็ให้เธอไปอ่ะฉันจะไม่ว่าอะไรอ่ะเธอจะไปอยู่กับใครอ่ะในเมื่อเธออยากจะไปฉันมีคำเดียวคือ goodbye อ่ะเธออยากทำอะไรเชิญเธอตามสบายอ่ะในเมื่อเธออยากจะไปฉันก็ให้เธอไปอ่ะฉันจะไม่ว่าอะไรอ่ะเธอจะไปอยู่กับใครอ่ะในเมื่อเธออยากจะไปฉันมีคำเดียวคือ goodbye อ่ะ
เราไม่ใช่คนที่เธอรักและเธอก็ไม่ได้ต้องการเรางั้นหลังจากนี้ก็เชิญครับต่อไปจากนี้ได้เวลาเมาเธอจะทำอะไรก็ตามบายจะมีผัวกี่คนก็ตามใจเขียนเพลงเสร็จจะไม่ดองไฟล์จะเสด็จไปไหนก็ตามใจเธอได้เป็นอิสระเธอพอใจไหมได้ไปเที่ยวเฮฮากับสปอร์ตไลท์แล้วเธอมีคนใหม่เขาได้กอดไหมคือผมมันกระจอกให้เธอปล่อยเอาไว้ผมมันไกลกาไม่ต้องสนใจคนดีๆระหว่างทางไปหยุดผมไปจะลืมเธอใช้ยาไม่ได้ผลไวสัญญาไม่ต้องสนใจไม่ต้องคิดอะไรมากให้มันเรื่องเยอะคือเธอนั้นมีพี่และมีเพื่อนเยอะผมเองแหละที่มันโคตรเบอร์ตอนนี้เธอสนุกก็โอเคเนอะปล่อยเพลงไปเธอคงไม่ฟังและเธอเห็นหน้าผมเธอคงไล่กันอยู่กับมันภาวนาให้เธอได้กัน
hey
one two three ทำไมง่ายจังอะ
เธออยากทำอะไรเชิญเธอตามสบายอ่ะในเมื่อเธออยากจะไปฉันก็ให้เธอไปอ่ะฉันจะไม่ว่าอะไรอ่ะเธอจะไปอยู่กับใครอ่ะในเมื่อเธออยากจะไปฉันมีคำเดียวคือ goodbye อ่ะเธออยากทำอะไรเชิญเธอตามสบายอ่ะในเมื่อเธออยากจะไปฉันก็ให้เธอไปอ่ะฉันจะไม่ว่าอะไรอ่ะเธอจะไปอยู่กับใครอ่ะในเมื่อเธออยากจะไปฉันมีคำเดียวคือ goodbye อ่ะ
หาเมียใหม่แล้วไปเที่ยวซ่องอะมองเห็นไพ่บนเลยเซียนบ้องสาวทักมาเลยไปเยี่ยมห้องชีวิตอิสระที่ได้เที่ยวว่อนไม่มีอีดอกทอใครไปหุ้นส่วนไม่ต้องรับแบกใครไม่ได้ทุนถ่วงเรื่อยๆตาสบายแบบไม่ต้องห่วงไม่ได้อยากมีใครไม่ได้รีบด่วนและไม่มีเลยรักแท้มีแต่วันไนท์คนสวยมีใจอยากกันลองไหมอะคุยกันออนไลน์เจอกัน
Hey.
onsite อะเธอน่ะโอเคโอเคไหมให้เธอมาสะกิดบอกให้รู้ที่อนุญาตการใช้สิทธิ์แบบให้ลุ้นฟรีได้ชีวิตที่สนุกมันก็คุ้มดีไม่ต้องรอไม่ต้องหยุดแบบทุกๆทีไม่ต้องทักหาไม่ต้องโทรตามลืมไปให้หมดไอ้เรื่องวันวานไม่ต้องลงไม่ต้องส่องเพราะกูรำคาญกูจะลงกูจะเรียนกูจะทำงานในเมื่อเธอโอเคว่าเธอพร้อมไปจะไม่งงแงจะไม่ร้องไรผมมันไม่ดีเธอเลยท้อใจและทุกอย่างมันเพราะผมไม่ใช่เพราะใครอะ Yeah.